สาย
สวยไหมคะทุกคน
สารเป็นเขากระบงกระตาของสายตาสายโลดสายไฟ สาตอนสามีและอีกมากมาย สามีและอีกมากมาย ส่งออกไปขายทั่วเมืองและ
ไอกันเลยเดี๋ยวเป็นยัง
กราบทักทายสบายดีสบายดี สบายดีทุกคนเนาะ ช่วงนี้บ่มีคลิป อ่าให้ทุกคนได้ชมหลายเนาะเพราะว่าเวียกหลายโพด เฮ้ยอ่ะสบายดีลูกๆ
บายด
สบายดีี
เนาะมาพบพ้อกับ Kru orlada กับน้องพุทธแล้วก็
น้องหวาน
น้ำหวาน ลูกสาว
ลูกสาวกบสองคน
เป็นอะไรอากาศเป็นอะไรทุกคนเบิ่งแต่เสื้อนี่แหละ นุ่งเสื้อนี่ อากาศเดี๋ยวนี้ก็ลมว่อยๆแต่ว่า ตอนนี้ จักโมงหนึ่งสิบสองโมงสามเก้านาที สิบสองโมงสามเก้านาที อากาศก็เริ่มแบบ ยังมีลมอยู่แต่ว่า ร้อนหน่อยนึงเนาะเบิ่งแต่ลูกๆใส่เสื้อ แต่ว่าครูอ๋อยังใส่เสื้อนี่ยังบ่เปลี่ยนเทื่อตอนเช้าไปสวนผัก หึ พาอัน อายเอ้ยมันไปเบิ่งสวนผักดูว่าเป็นแนวใดเฮาไปเบิ่งสวนผักหน่อยนึงเนาะ
ไป ไปดูของแม่ออไป
ไปดูของแม่ออคือทุกคนแต่ละมื้อนะเวียกแล้วก็ว่าจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชม รอบๆเมืองแล้วก็แคมป์คลองเนาะแล้วก็ อ่าหรือว่าริมฝั่งโขงแล้วก็ มี อ่าหลักเมืองเขาเอิ้นว่าแก้วหลักเมืองเนาะ แก้วหลักเมืองของจังหวัดแล้วก็ อ่าจะมี บ่อนเที่ยวอยู่เมืองห้วยทรายเนาะก็มีหลายอยู่แล้วก็มีแก้วหลักเมืองเพราะว่าเป็นใจกลางเมืองเนาะแบบเป็นใจหัวใจของเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะทุกคนเนาะ แล้วก็อ่ามี ค่ายทหารฝรั่งทุกคนเคยเห็นแล้วบ่ค่ายทหารฝรั่งฮะ
บ่ไป
อยากไปติ น้ำบ้านอยากไปอัน
ถ้าน้องได้รถน้องก็สิไป
อ่าค่ายทหารฝรั่ง สมัยสงครามทุกคนเนาะสมัยแต่กี้ ค่ายทหารฝรั่งแล้วก็ มีโอ้หลายๆบ่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาสมีเวลาถ้าว่าอยากชมเมืองห้วยทรายก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออเนาะฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออแดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าให้กำลังใจครูออโดยการเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยว ลูกๆจะพาทุกคนไปเบิ่งสวนผักแล้วก็อ่า ถ้าว่ามีโอกาสถ้าว่าเพื่อนๆอยากชมเนาะอ้ายเอื้อยอยากชมเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วอยู่ในเมืองแล้วก็อยู่เขตอ้อมเมืองว่ามีบ่อนใดแด่ที่ว่าอ่าจะไปเที่ยวเนาะแล้วก็ยังถนนคนเดินอยู่เมืองเฮาเป็นแนวใดแล้วก็อยู่ฝั่งเชียงของเนาะจะเบิ่งเห็นฝั่งเชียงของแล้วก็ฝั่งเชียงของก็จะเบิ่งเห็นฝั่งลาวเฮาหั้นนะทุกคนเนาะแล้วก็มีหลายๆบ่อนนะคะจะค่อยๆอัปเดตให้ทุกคนได้ชมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจะมาอัปเดตเนาะเพราะว่าคิดฮอดเนาะแล้วก็ลูกๆก็ว่าคิดฮอดแล้วบ่ได้ลงคลิปแล้วก็จะให้ชมผักโอ้เบิ่งผักแห้วหมดเนาะแดดแดดถ้าก็เริ่มแดดประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงนี่แหละแล้วรู้สึกว่าอ่าอากาศร้อนๆหน่อยนึงร้อนหน่อยนึงเนาะบ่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 ร้อนหลายแล้วก็มีลมลมแรงๆทุกคนเดี๋ยวนี้นะลมแบบลมหนาวอะนะตอนเช้านี้อากาศดีดีเนาะสำหรับครูนี้มักอยู่อากาศหนาวเนาะอยู่อ่าบ้านทุกคนเป็นแนวใดอากาศหนาวแล้วบ่เนาะอย่าลืมคอมเมนต์เบิ่งอ่าให้ครูอได้อ่านแด่เนาะเพราะว่าลูกๆก็มักอ่านมักอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วก็อ่าว่าเบิ่งอยู่จังหวัดใดแขวงใดเมืองใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะอันนี้อาซ้ออ่ะแนะนำชื่อเลยสบายดีก่อน
สบายดีน้องเสือ
<laughs> ขี้อายอันนี้เป็นนักเรียนของครูเนาะเป็นนักเรียนห้องของครูกับนำบ้านอันนี้พุทธอยู่ชั้นชั้นหยังเรียนชั้นหยัง
สอง
มมสองคือกันเนาะอ่าอันนี้มสองทับสองอันนี้มสองทับหนึ่งเป็นนักเรียนประจำชั้นของครูแล้วก็มาตอนบ่ายก็มาอยู่นำครูอ่าเดี๋ยวเราจะไปชมผักของน้องๆหน่อยนึงเนาะให้ชมเดี๋ยวนี้บ่งามทุกคนแต่ว่าจะให้ชมตอนตอนตอนเช้าเนาะเคยชมแล้วล่ะตอนสวยนี่ยังบ่บ่เคยให้ชมตอนเช้ากับตอนแลงผักจะงามงามเนาะแล้วเดี๋ยวนี้อันแดดมันก็จะเหี่ยวห่อหน่อยนึงเนาะเอาไปชมกันเลยทุกคนเออนี่เป็นแบบนี้มาเด้อเบิ่งสวนผัก
มาเด้อเบิ่งส่องสวนผัก
มาเด้อ
อันนี้คือจะเป็นสวนผักของอาจารย์ นี่นะคะ สวยไหมคะทุกคนสองผักนี่ก็ปลูกเองจากมือเลยนะคะทุกคนบางครั้งเขาก็ลกลกแล้วก็ปลูกใหม่ว้าว อันนี้ก็คือจะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งผักก็สวยสวย สวยไหมคะ ขิงอะไรทำไมด้วย นี่ก็คือผักหมุนใช่ไหม ไม่รู้ เราเด็ดแล้วมันสามารถออกอีก นี่จะเป็นสวนผักของ ของเอื้อยแล้วก็ของอ้ายนะคะ สวยอะทุกคน ผักบุ้งก็สวย ผักกาดก็สวย สวยหมดทุกอย่าง อุ้ยนี่ ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย อันนี้คือข้าวปลูกนะคะ สบายดีกองเลยลักสตา
สบายดี
แนะนำชื่อแด
รักสตาร์
<laughs> สวยนะคะทุกคน อยู่นั่งยิ่งสวย บรรยากาศดีดี นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของโรงเรียนเรานะคะ นี่ก็คือ แล้วก็จะเป็นโรงเรียนชนเผ่านะ แล้วก็จะเป็นเวลาที่วันจันทร์หรือว่าวันศุกร์นี้เขาจะมาเคารพธงแบบว่าอย่างนี้ พูดแล้วก็จะมาบอกว่าเรื่องอนามัย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะ สวยไหม เดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้อง ห้องพวกหนูนะคะ อันนี้จะเป็น สองทับสองนะคะ อันนี้จะเป็นหอ สองทับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองทับสอง นี่นะคะ สองทับหนึ่ง พวกหนูนะคะ ถ้าประมาณ สี่โมงห้าโมงอย่างเงี้ย เขามาแบบว่ามาเล่นกีฬาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ใช่โรงเรียนเดียวกัน ก็เขามัก มาเล่นตีบาสแล้วก็ เตะเตะต้อแล้วก็เตะเตะบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาพวกพี่ไปดูที่เขาฟ้อนนะคะ ฝึกฟ้อน พวกพี่เขาเป็นแล้วนะคะทุกคน เอ้ยจุไอ้ฟองได้แล้วน่ะ ฟ้อนได้แล้วน่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
อาจารย์บอกให้ถ่าย
คิดค้นและพัฒนา กลายเป็นสินค้าเราให้
ตั้งใจตั้งใจเด้อ ขอให้ได้ที่หนึ่งเด้อ
ໂຮງຮຽນປາດຖະໜາ ໂຮງຮຽນປາດຖະໜາ
สาว
สวยมาก
กลายเป็นสินค้า หัตถกรรมศึกษา
เอางามเลย
ส่งออกไปขายเพิ่มมูลค่า จากลองเงินไทยทองให้ตาย แต่เป็นสินค้า
งามแฮงเอ้ยเอ้ยก็ท่อ งาม
ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา ส่งเสริมช่วยกัน ช่วยกัน คุ้มครองให้ลูกให้หลาน หัตถกรรมจักสาน
สวยไหมคะทุกคน
หัตถกรรมจักสาน จะเคียงคู่อยู่สังคม ลาว
โฮงเฮียนปาถนา
เมื่อสีทองบรรเลงสู่เวที
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพุทธด้วยนะคะทุกคน อย่าพลาดคลิปไปนะคะ กด Super Thanks ให้พวกหนูด้วยนะคะ กด Super
คิดค้น
Thanks ไม่รู้ว่าทุกคนพูดไม่เก่ง
ทำมาหากิน
เอาเอามาแล้วเอา สวยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูด้วยนะคะ กด Super Thanks ให้หนูด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกให้หนูด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปอีกจะได้จะได้ดูคลิป
จากภูมิปัญญาของคนลาวเฮา บอกผ่านเรื่องราววิถีทางดำรงชีวิต ประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนา กลายเป็นสินค้าลาวเฮาประดิษฐ์
ป้ากูเลย
ลวดลายส่งเสริมความคิด หัตถกรรมงานประดิษฐ์
พุดลูกแม่หมดแล้ว
โฮงเฮียนปาถนา
เวลาเข้ากล้องก็นั่นใครเอ้ยอันนี้นะ
อุ้ย อุ้ยไทยก็รอ ไทยอยู่
เดี๋ยวถ่ายเอ้ยก่อน เอ้ยยิ้มแด่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปบอกเอ้ยฟ้อนที่นี่ละเอ้ยเฮ็ดเบิ่งน้องที่ให้รูปให้อาจารย์เบิ่ง
สามสิบเราก็บนกระตาของไฟฟ้าสายโลกสร้างไฟ มาต้องสร้างมีและอีกมาก
นี่สวยมาก
นี่บอเฮาเฮามานั่งลงกันนี่แหละเอาเอาเอาเขาก็ไปแล้วเอาไว้นั่งลง เอาออมอีออมไม้สั้นๆ นี่คือแดดแล้วแล้วแล้ว
งามงาม
จากนั้นไทยคงให้ตายมา กลายเป็น
พี่พูดอยู่ทางนี้ดู
จากใจ ช่วยกันดูช่วยกันหักษา ช่วยกันหักษา ส่งเสริมช่วยกัน ส่งเสริมช่วยกัน ส่งต่อให้ลูกให้หลานหัตถกรรมจักสาน
หัตถกรรมจักสาน
จะเคียงคู่อยู่สังคม
งามงาม
โรงเรียน
แล้วก็เตะกันต่อนะคะ พี่อาดอกับ ชื่อพี่อะไรไม่รู้อ่ะ นี่เขาเตะบอลนะคะเขา เขาแบบว่าตรง สิบสองโมงอย่างนี้เข้ามาแบบว่ามาเตะบอลอย่างนี้นะคะ พี่ไอไอนะคะ จะไปเตะบอลแข่งนะคะ
บอกผ่านเรื่องราววิธีการดำรงชีวิต สถิตทุกคนและพัฒนา กลายเป็นสินค้าลาวเฮาก็สิ สืบสานลวดลายส่งเสริมความคิด หัตถกรรมงานประดิษฐ์ที่ติดพันกับยุคสไม
หนูจะจบคลิปแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพุดด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูด้วยนะคะ คลิปหน้ามาพบกันใหม่หนูจะจบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพุดด้วยนะคะ บ๊ายบาย ว่าอยู่พนักคนนี้บ่เดี๋ยวบินมาเนี่ย